สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะพาทุกท่านมาชมการปลูกต้นไม้ในน้ำนะคะ ซึ่งปัญหาที่ทุกท่านพบก็คือว่า ยุงจะมาวางไข่ในน้ำที่ปลูกต้นไม้กันใช่ไหมคะ คุณยายก็มีวิธีแก้ค่ะ โดยจะใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ โฟมค่ะ โฟมที่ท่านผู้ชมได้มานะคะ พร้อมกับการซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านนะคะ คุณยายก็จะนำมา ประกอบการปลูกต้นไม้ในน้ำค่ะ ให้ยุงไม่มาวางไข่นะคะ ก็ใช้ต้นไม้สวยๆมาวางไว้ในห้องทำให้ชื่นตาชื่นใจกันนะคะ ต้นที่คุณยายจะปลูกวันนี้คือต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะ มิลคอนเฟอร์ติค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปลูกทั้งต้นนี้เลยค่ะ ปลูกในน้ำนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เอาภาชนะนะคะ คุณยายใช้กล่องพลาสติกอันนี้นะคะ ก็มาวัดขนาดค่ะ วัดขนาดที่โฟมค่ะ โฟมคันนี้คุณยายก็ใช้มา หลายรอบแล้วนะคะ ก็ยัง เหลือใช้ได้อีกนะคะ ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ ก็มาวัดขนาดค่ะ พอเราวัดขนาดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาคัตเตอร์ค่ะคุณยายใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ วัดขนาด ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหินใส่ก่อนเลยค่ะ หินใส่ เพื่อความสวยงามค่ะ ไว้ ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่น้ำลงไปนะคะ ก็จะสวยเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะใส่เป็นหินสีๆก็ได้นะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้คุณยายปนกันค่ะ ใหญ่นะคะ ก็ปนๆกันไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ น้ำก็ใส่พอให้เดี๋ยวเราใส่ต้นไม้ลงไปรากก็จะลงมาสัมผัสน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ ใช้คัตเตอร์ตัดค่ะ พอเราตัดแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้เท่ากับขนาดของ ฝา ภาชนะนะคะ ที่เราจะใช้ปลูก แต่ว่า จะลงภาชนะไม่ได้ค่ะ มันจะแน่นค่ะ มันจะพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราตัดออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้อง ใช้มีดเนี่ยค่ะ เล็มค่ะเล็มให้ ด้านที่เราจะวางอะค่ะ กับภาชนะนะคะ เล็มเข้าไปด้านในนะคะเอียงๆค่ะเล็มเอียงๆเข้าไปด้านในนะคะ อันนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ ทีนี้เวลาตกแต่งนะคะก็คือถ้าเราตัดอย่างนี้แล้ววางไปเลยเนี่ยก็คือจะแน่นนะคะ เวลานั้นเราก็ตกแต่งด้านในนี่ค่ะให้เอียงค่ะ เอียงเข้าด้านใน ด้านล่างอะค่ะเอียงเข้าด้านล่าง ไม่ได้เสมอกันนะคะเอียงนะคะ เพื่อที่ว่าพอเราเอียงเข้าด้านล่างอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาที่เราวางเนี่ยก็จะค้ำอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็เจาะรูค่ะ เนื่องจากคุณยายจะปลูกทั้งต้นคุณยายก็จะเจาะรูตรงกลางค่ะ เจาะรูตรงกลางเลยคุณยายก็ใช้ก้านเนี่ยค่ะ พู่กันนะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ มีดค่ะ มีดโค้งๆอย่างนี้ค่ะนะคะก็ขวาน ให้เป็นรูค่ะให้เป็นรู เอาละเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเสียเวลาคุณยายทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะตัดเอียงเข้าข้างในอย่างนี้นะคะแล้วก็รูค่ะรูตรงกลางอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นไม้ค่ะ ต้นไม้นี้คุณยายตัดมานะคะ เอามาออกจากดินค่ะเดิมปลูกอยู่ในดินค่ะออกจากดินมานะคะก็ทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวทำความสะอาดสักน้อยนึง ให้รากสะอาดนะคะ ส่วนรากไหนที่ เน่าๆนิ่มๆนะคะไม่สวยเราก็ตัดทิ้งได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ทั้งหมดหรือส่วนไหนที่ยาวนะคะที่ยาวก็ตัดออกได้ค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างใบล้างอะไรให้เรียบร้อยด้วยค่ะ นะคะ ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้อันนี้เดี๋ยวคุณยายขอตัดออกสักนิดนึง มีบางส่วนนะคะเนี่ยค่ะ ก็เล็มๆออกค่ะ รากที่ นิ่มๆนะคะไม่ค่อยแข็งแรง ดึงออกได้เลยค่ะตัดออกได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องก็งอกรากใหม่ค่ะ พอเราเล็มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ลงไปในตรงรูเนี่ยค่ะ รูตรงกลางเนี่ยค่ะที่เมื่อกี้เราเจาะไว้ ยายเจาะไว้ใหญ่เพราะว่า เราจะปลูกทั้งต้นเลยใช่ไหมคะก็เลยเจาะไว้ใหญ่หน่อยนึง พอเราใส่รากไปแล้วใช่ไหมคะค่อยๆค่อยๆค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะนะคะ ค่อยๆนะคะ ดันลงไปค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ายังโอนเอ็นอยู่เดี๋ยวค่อยตกแต่งนะคะคุณยายขอเอา ถังนี้ลงก่อนนะคะถังน้ำลงก่อน เราก็มาวางค่ะ ปิดบนนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะลงไปค่ะ แต่ไม่ลงไปทั้งหมดนะคะให้ค้างอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำเราจะได้ดึงออกได้นะคะเสร็จแล้วอันนี้ยังเอ็นอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้รูเนี่ย ขนาดเป็นไปไม่ได้ที่จะพอดีเลยนะคะก็ต้องมีการตกแต่งคุณยายก็จะใช้ลวดค่ะ เป็นลวดพลาสติกค่ะลวดพลาสติกนะคะ ตกแต่งค่ะ ใส่ลงไปให้แน่นค่ะลวดพลาสติก ให้อยู่ทรงค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ ดัดได้นะคะลวดนี่ดัดได้ สามารถใส่ลงไปให้ค้ำอยู่ได้นะคะ ให้ค้ำอยู่ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอดัดลวดนิดนึงนะคะ ดัดลวด เอาล่ะ โอนเอ็นนิดนึงเดี๋ยวขอเติมลวดอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ขอเติมลวดอีกหน่อย เดี๋ยวคุณยายขอทำลวดให้กว้างนิดนึง จะได้ค้ำน้องได้อยู่ นะคะ ข้อดีของลวดเนี่ยค่ะลวดพลาสติกเนี่ยก็คือว่าเราสามารถดัดได้นะคะ ดัด ในมุมที่เราต้องการได้นะคะต้องการอยากจะให้ค้ำอยู่อย่างไรนะคะคุณยายใช้ค้ำอยู่นี้ เดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อนค่ะอันนี้ เดี๋ยวดัดอีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้มุมที่ต้องการแล้วค่ะมุมที่สวยงาม มุมที่ต้องการ ยุงก็จะไม่ลงไปไข่นะคะ สะอาดค่ะ สวยงามค่ะ เป็นการรีไซเคิลนะคะ โฟมที่ เรา ทิ้งเป็นขยะก็ไม่ย่อยสลายใช่ไหมคะ ก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ กับการปลูกต้นไม้น้ำของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเป็นอีกต้นหนึ่งที่คุณยายทำนะคะเศรษฐีเริงนอกก็เจาะรูค่ะ เจาะรูตรงกลางเช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้เป็น กัปปุลุตอันนี้คุณยายเจาะเป็นรูเล็กๆค่ะ รูเล็กๆแล้วก็ปักทีละก้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้คุณยายที่คุณยายทำไว้แล้วนะคะ ตั้งไว้บนโต๊ะอาหารที่บ้านนะคะ นำไปวางที่ไหนก็สวยงามค่ะ ยุงก็ไม่มาไข่ด้วยนะคะ เราก็ทำให้สะอาดค่ะ สดชื่นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับต้นไม้งามๆในบ้านในที่ทำงานกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ